สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์เปียวอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเปียวจะพาทุกๆคนนะคะ มาชมเจ้านี่เลยค่ะ New Xpander 2022 นะคะ กับชุดแต่ง Victor และกระจังหน้า X-Phard นะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเปียวพาไปชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สิ่งที่เปียวติดเพิ่มมาจากคุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือโลโก้อะคริลิกนะคะ สีดำนะคะคำว่า Xpander แบบนี้เลยนะคะดำล้วนเลยนะคะ อยู่ที่ฝากระโปรงสีขาวแล้วนะคะทำให้โดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับโลโก้ของเราค่ะ และลงมานะคะที่กระจังหน้านะคะ อันนี้นะคะเปียวได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะคุณลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้กระจังหน้าแบบ X-Phard นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ และยังมีโลโก้ตรีเพชรของเราเป็นสีแดงโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยงามอีกแบบนึงนะคะ กระจังหน้าเดิมก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่พอเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น X-Phard แล้วก็ยิ่งสวยมากขึ้นเลยค่ะค่ะลงมาที่กรอบป้ายทะเบียนของเรานะคะนี่ลูกค้าก็อยากได้เป็นกรอบป้าย Ralliart เนาะเปียวก็เปลี่ยนให้เป็นกรอบป้าย Ralliart แบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลงมาที่ด้านล่างค่ะเป็นนี้เป็นชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งทรงนี้นะคะก็คือชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ทั้ง2ดวงอยู่ที่ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ และข้างล่างสุดนะคะ ก็จะมีคลิปสีแดงแบบนี้นะคะทำให้ชุดแต่งของเราดูสวยไปอีกแบบ และสำหรับไฟหน้านะคะ อันนี้เปียวก็เปลี่ยนไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราสิ่งที่เปียวติดเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือนะคะเวทอากาศนะคะ หรือว่ากันสาดข้างของเรานะคะกันน้ำฝนได้นะคะ แล้วก็เวลาจอดรถตากแดดสามารถเปิดกระจกแง้มๆมาได้นิดนึงนะคะ เพื่อระบายความร้อนในรถนะคะ และสำหรับฟิล์มแน่นอนซื้อรถกับเปียวทุกคันแถมฟิล์มไฮคูลเซรามิกรุ่นบาโวให้ทุกคันเลยค่ะ และก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 40 60 หรือว่า 80 นะคะ ตามการใช้งานของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ และลงมากันที่เบ้ารองมือเปิดนะคะ อันนี้เปียวนะคะก็แถมเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ เฉพาะเบ้าอย่างเดียวนะไม่ได้ครอบนะคะ เป็นเบ้ารองมือเปิดแบบ Kevlar นะคะแต่อันนี้เป็นแท้ของศูนย์นะคะ ก็ข้างล่างนะคะ ก็จะมีคำว่า Mitsubishi อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และลงมากันที่ชุดแต่งชายกันชนด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำบวกกับลายเส้นสีแดงนะคะทำให้มีมิติสง่ามากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ด้านหลังนะคะ สิ่งที่เปียวติดเพิ่มให้ด้านหลังให้กับคุณลูกค้านะคะนั่นก็คือชายกันชนด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำพร้อมลายเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็มีคำว่า Victor นะคะเป็นโลโก้ Victor ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นท่อทรงยาวนะคะ แบบเหลี่ยมนะคะทั้งสองฝั่งเลย นอกจากนั้นนะคะเปียวยังแถมเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยให้กับคุณลูกค้าทั้ง 2 จุดนะคะนี่ค่ะ 1 จุดแล้วก็ 2 จุดอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นเสียงเตือนนะคะ เวลาลูกค้าถอยมาแล้วมีวัตถุอยู่ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนนะคะทำงานควบคู่นะคะกับกล้องมองหลังนะคะนี่ที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังแถมนี่เลยค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบ kick sensor นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะเบลเคยบอกไปแล้วเนาะว่าสามารถใช้งานนะคะ เปิดปิดได้ทั้ง 4 อย่างเลยนั่นก็คือปุ่มด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็ปุ่มท้ายรถตรงนี้รีโมทแล้วก็เป็นระบบ kick sensor ค่ะ วิธีการเปิดนะคะก็ง่าย ๆ เลยกดเบาๆตรงนี้นะคะ ประตูฝาท้ายของเรานะคะ ก็จะเปิดออกมาแล้วค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเปียวพาไปดูกันต่อที่ด้านในเลยค่ะ ค่ะแล้วเรามาดูกันต่อที่ด้านในของเรานะคะ สิ่งที่เปียวติดเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ นั่นคือการเปลี่ยนจอนะคะ เป็นขนาด 10.2 นิ้วนะคะ จอนี้นะคะสามารถทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็สามารถนะคะดู Netflix YouTube ได้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วลงมากันที่ด้านล่างนะคะ เปียวก็ติดเพิ่มนะคะ เป็น USB fast charge ให้กับคุณลูกค้าจำนวน 2 พอร์ตตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลาลูกค้าเดินทางไกลเนาะแบตหมดก็สามารถเสียบชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เปียวยังแถมนี่เลยด้านหลังค่ะ เป็นจอกลางนะคะ ขนาด 12 นิ้วให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เอาไว้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังไว้รับชมได้ด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆคันนี้นะคะ เปียวยังแถมกล้องนะคะ 360 องศาให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อลูกค้านะคะจะได้ดูได้รอบคันเลยนะคะ ว่าตรงไหนจะมีวัตถุอะไรนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดปุ่มดูได้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และด้านข้างของตัวรถนะคะเปียวก็ยังแถมเป็น scuff plate 2ชั้นนะคะ จะมีโลโก้คำว่า Xpander ให้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นก้าวลงนะคะ ก็จะไม่ไปขูดกับสีตัวรถให้เป็นรอยด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเจ้า New Xpander 2022 คันนี้นะคะ สวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะถูกใจนะคะ หรือว่าจะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาหาเปียวได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0852345205 ค่ะ ได้ทั้งเบอร์และ add ไลน์มาได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเปียวก็ขอฝากนะคะท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เปียวด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะคะ และสำหรับวันนี้เปียวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.